ดราม่ากันอีกแล้วกับเกม Subnautica 2 สวัสดีครับ พบกับ Insight AI Brief Gaming วันนี้เราจะมาพูดถึง Subnautica 2 กัน แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับกับเกม Subnautica 2 ที่หลายคนรอคอยกันมาก ๆ เลยนะ ตอนนี้มีประเด็นร้อนแรงเกิดขึ้นรอบ ๆ การพัฒนาเกมนี้ ดูเหมือนจะมีหลายเรื่องซ้อนกันอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ สถานการณ์นี่ค่อนข้างตึงเครียดเหมือนกันนะ แล้วก็ซับซ้อนด้วยค่ะ มันเกี่ยวกับทั้งผู้พัฒนาผู้จัดจำหน่าย แล้วก็แน่นอน ชุมชนแฟนเกมที่แบบติดตามกันใกล้ชิดสุดๆเลย
เรื่องมันเริ่มจากตอนที่ Krafton ซึ่งเป็นบริษัทเกมยักษ์ใหญ่เนี่ยเขาเข้าซื้อ Unknown Worlds Studio ผู้พัฒนา Subnautica ไปเมื่อปี 2021
อืม ใช่ค่ะ
และพอมาถึงช่วงต้นเดือนกรกฎาคม 2525 ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลย มีการปลดผู้บริหารหลัก 3 คน ซึ่งไม่ใช่แค่ใครก็ได้นะ แต่เป็นถึงผู้ร่วมก่อตั้งแล้วก็ผู้สร้างซีรีส์นี้มากับมือเลย อย่าง Charlie Cleveland Max McGuire และก็ Ted Gill
โหจริงด้วยค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือ การเปลี่ยนแปลงเนี้ยเกิดขึ้นแทบจะพร้อมๆกับการประกาศเลื่อนวันเปิดตัวเกมในรูปแบบ Early Access หรือ EA ที่หลายคนรอคอยกันอยู่อะค่ะ จากเดิมที่คาดว่าจะได้เล่นกันภายในปี 2025 ก็ถูกขยับไปเป็นปี 2026
โอ้เลื่อนไปอีกปีเลย
ใช่ค่ะ นี่เลยเป็นจุดที่ทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามแล้วว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่
แล้วประเด็นที่ดูจะเป็นใจกลางของความขัดแย้งเลยนะ คือมีข้อกล่าวหาออกมาว่าการตัดสินใจเลื่อนเกมแล้วก็ปลดผู้บริหารครั้งนี้เนี่ยอาจจะทำเพื่อหลีกเลี่ยงการจ่ายโบนัสก้อนใหญ่
โบนัสของเหรอคะ
ใช่ครับ ที่มีข่าวลือว่าอาจจะสูงถึง 250 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว
โอ้โห เยอะมากนะคะนั่น
คือโบนัสเนี่ยถูกอ้างว่าผูกกับผลประกอบการหรือรายได้ของสตูดิโอภายในปี 2025 พอเกมเลื่อนกำหนดการเปิดตัว EA ไปปี 2026 ก็เหมือนกับว่าเงื่อนไขการรับโบนัสมันไม่เข้าเกณฑ์แล้วอะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว แต่ว่าทาง Krafton เขาก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะคะ เขาก็ออกมาตอบโต้เหมือนกัน บอกว่าเหตุผลที่ต้องเปลี่ยนทีมบริหารเนี่ย เพราะทีมเดิมเขาใช้คำว่าไม่มีสมาธิกับ Subnautica 2 มากพอ
ไม่มีสมาธิ ยังไงนะครับ
คือเขาบอกว่าทีมเดิมกลับหันไปทุ่มเทกับโปรเจกต์ส่วนตัวอื่น ๆ มากกว่าอย่างเช่นการทำหนังโดยใช้ AI หรือว่าเกม Moonbreaker ที่ผลตอบรับไม่ค่อยดีนัก
อ๋อเกมนั้น
ใช่ค่ะ เลยทำให้การพัฒนา Subnautica 2 มันล่าช้า แล้วตัวเกม EA ที่เตรียมไว้เนี่ยก็มีเนื้อหาน้อยกว่าที่ควรจะเป็น ซึ่งเรื่องเนี้ยมีเอกสารภายในที่หลุดออกมาดูเหมือนจะสนับสนุนคำกล่าวอ้างนี้บางส่วนด้วยนะ แล้ว Krafton ก็ยอมรับว่าเป็นเอกสารจริง
อ้าว มีเอกสารหลุดด้วย
ใช่ค่ะ เขาเลยย้ำว่าการตัดสินใจทั้งหมดเนี่ยทำไปเพื่อรักษาคุณภาพของเกม ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องโบนัสหรือสัญญาอะไรเลย
โห ฟังดูเหมือนหนังคนละม้วนเลยนะครับ เพราะว่าทางฝั่งผู้บริหารที่ถูกปลด โดยเฉพาะชาลีครีฟลันเนี่ย เขาก็ยืนยันหนักแน่นเลยนะ ว่าเกมพร้อมสำหรับ Early Access แล้ว
อ้าวเหรอคะ
ครับ แล้วเขามองว่าสิ่งที่ Krafton ทำเนี่ย คือการเลิกจ้างอย่างไม่เป็นธรรม จนนำไปสู่การยื่นฟ้องร้อง Krafton เลย
ฟ้องกันเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วพวกเขายังบอกด้วยนะ ว่าไม่เคยคิดจะเก็บโบนัสก้อนนั้นไว้เอง แต่ตั้งใจจะแบ่งให้กับทีมงานทุกคนต่างหาก
โห ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมาก เพราะมันทำให้เกิดคำถามถึงความน่าเชื่อถือของทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็แน่นอนว่าส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของแฟนเกมอย่างรุนแรงเลยค่ะ เกิดกระแสเรียกร้องให้บอยคอตเกมกันเลยนะ มีการถอดเกมออกจาก Wishlist บน Steam จำนวนมาก จากที่เคยเป็นเกมอันดับ 2 ที่มีคนอยากได้มากที่สุด ก็อันดับร่วงลงไปเยอะเลย
จริงเหรอครับเนี่ย
ค่ะ แล้วก็มีการถกเถียงกันอย่างดุเดือดในชุมชนออนไลน์อย่าง Reddit ด้วย
ความกังวลมันไม่ได้มีแค่นั้นด้วยนะ ยังลามไปถึงทิศทางของเกมในอนาคตภายใต้ CEO คนใหม่ คือ Steve Papoutsis ซึ่งคนนี้เคยมีผลงานกับเกม The Callisto Protocol มาก่อน
อ๋อ ค่ะค่ะ
บวกกับชื่อเสียงในอดีตของ Krafton เองที่เคยมีประเด็นเรื่องข้อมูลผู้ใช้ ยิ่งทำให้แฟน ๆ บางส่วนเขาไม่สบายใจกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วยังลุกลามไปถึงขั้นเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า review bombing ด้วยนะ
Review Bomb
ค่ะ คือการที่คนเข้าไปกดให้คะแนนติดลบกับเกมภาคก่อนหน้าอย่าง Subnautica ภาคแรก แล้วก็ Below Zero บน Steam เพื่อแสดงความไม่พอใจต่อ Krafton
อ้าว ไปลงที่ภาคเก่าแล้วครับ
ใช่ค่ะ แม้ว่าหลายคนจะมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ เพราะว่า Krafton ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเกมเหล่านั้นตั้งแต่แรก แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเขาก็เป็นผู้ได้รับผลประโยชน์จากการขายเกมเหล่านั้นอยู่ดี
อืม เข้าใจได้ แล้วสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ มีความคืบหน้าอะไรไหม
ทาง Unknown Worlds เขาก็พยายามกอบกู้สถานการณ์อยู่นะคะ มีการออกแถลงการณ์เพื่อสร้างความมั่นใจให้แฟนๆ ยืนยันว่าวิสัยทัศน์หลักของเกมยังคงเดิม คือเป็นเกมเน้นเล่นคนเดียว มีโหมด Co-op เป็นทางเลือกเสริม แล้วก็ที่สำคัญเลยคือจะไม่มีระบบเสียเงินรายเดือน Loot Box Battle Pass หรือ Microtransactions ใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ
ฟังดูเหมือนการพยายามลดความกังวลของแฟน ๆ เลยนะครับ แต่ว่าสถานการณ์พัฒนาจริง ๆ ของเกมก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ใช่ไหมครับ แบบว่าจริง ๆ แล้วมันไปถึงไหนกันแน่
ถูกต้องค่ะ เพราะเอกสารที่หลุดออกมาเนี่ยมันชี้ว่ามีเพียง 1 จาก 6 โซนหลักเท่านั้นที่พัฒนาเสร็จ ซึ่งถ้าเป็นจริงนะ ก็อาจจะยังห่างไกลจากคำว่าพร้อมพอสมควรเลย
โห แค่โซนเดียวเองเหรอ
ใช่ค่ะ ประกอบกับความคาดหวังของผู้เล่นต่อเกม Early Access ในยุคนี้ก็สูงกว่าสมัยที่ Subnautica ภาคแรกเปิดตัวมาก ๆ เลยนะ การจะบอกว่าพร้อมหรือไม่พร้อมเนี่ย มันอาจจะขึ้นอยู่กับมุมมองแล้วก็มาตรฐานของแต่ละฝ่ายด้วยอะค่ะ
สรุปแล้วตอนนี้สถานการณ์ก็ยังคงอีนุงตุงนังกันอยู่เนอะ คดีความก็ยังดำเนินอยู่ ข้อมูลที่ออกมาก็ยังขัดแย้งกัน
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนมาก ๆ เลยคือ ผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของชุมชน แล้วก็ชื่อเสียงของแฟรนไชส์ Subnautica เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วจริง
อืม ประเด็นนี้ทิ้งคำถามที่น่าขบคิดไว้เหมือนกันนะคะว่า ในภาวะที่ข้อมูลมันสับสน แล้วก็เต็มไปด้วยข้อกล่าวหาแบบนี้เนี่ย คนเล่นเกมอย่างเราๆ ควรจะให้น้ำหนักกับปัจจัยไหนมากที่สุดในการตัดสินใจสนับสนุนเกม ควรจะยึดที่ตัวผู้สร้างดั้งเดิม หรือคุณภาพที่คาดหวังจากตัวเกม หรือว่าพฤติกรรมทางธุรกิจของผู้จัดจำหน่ายกันแน่ อันนี้น่าคิดเหมือนกันค่ะ
ๆ นั่นสิครับ เป็นคำถามที่ตอบยากเหมือนกันนะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ